ตาดาดาดาตาตาดาดาดาตาตาตาดาดา
อุ้ย โคตรเป๊ะ
ตาตาดาดาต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 า
เพิ่มเสียงยังได้
อ่าอ่า ดาวละคอยนะคอยนายอ๋อน้องคอยนะคอยไอ้น้อง น้อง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  ต่างง่ายอ้าวต่างง่ายต่าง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  พี่แบบมีเพลงอยากจะให้อะครับ
เพลงอะไรพี่เพลงอะไร
คือ ไม่รู้ว่าจะจะถูกใจหรือเปล่า เอิ่ม เอิ่ม เอิ่ม
เป็นอะไรพี่
ค่ำคืน ฉันร้อนร้อนเป็นรักมันจะไม่ใจ มันน่าจะประกอบให้เธอได้ทุกที เห็นมองดาวบนฟ้าไกล เห็นเธอเพียงเสี้ยวนาที ไม่อาจหนี ภาพเก่าที่เข้ามา เราดวงนั้นมันเป็นดาวคงเจอกับเขา
โอ้คนลุกเลย
รู้ไหมฉันเฝ้ามองดูด้วยความคิดถึง โอ้ ดวงดาวแห่งรัก ช่างสวยงามตาแต่ฉันจะภาวนา ให้มันต้อง ขอ ให้ดาวตก ลงจากฟ้า คือรักของเธอราวราว
ไม่ต้องเปิดเพลงเนี่ยผมผมฟังพี่ศรรามแทนแล้วเนี่ยโคตรเพราะ
อ๋อ หลับก็เพ้อตื่นก็แพ้ อ่อนแอลงทุกวัน ผิดที่คิดผิดที่หวัง ยายคนช่างฝัน ปรงเธอนะหยุดเธอนะ ยิ่งห้ามยิ่งดื้อรั้น ฝันสลายโทษใครไม่ได้ก็รู้ ค่ำคืนฉันร้อนรนผิดรักมันทำให้ใจมา ภาพเธอประกอบเห็นเธอได้ทุกที เฮ้ยควายออกลูกมามึงไอ้ชนบ งานมองดาวบนฟ้าไกล เห็นเธอเพียงแค่เสี้ยวนาที ไม่อาจหนี ภาพเขาที่เข้ามา อ้อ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 อืม ดาวดวงนั้นจะมันเป็นดาวของเธอกับเขา
ทำอะไรกัน
รู้ไหมฉันเฝ้ามองดูในความให้เจอ โอ้ดวงดาวแห่ง
โอ้โหโคตรเพราะ
จึงสวยงามตาที่ฉันจะภาวนา
เยี่ยอะไรวะ
ให้ดาวตก
หมาเยี่ยวใส่สังกะสี
เฮ้ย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 หมาเยอะแต่กสีแม่มึงอ่ะเอาเหรอเออ
ฟังอยู่ฟังพี่ศรรามอยู่ให้เกียรติพี่ศรรามก่อน เอาต่อ
ให้เกียรติกูมา
ครับครับ
พี่ศรราม
ครับน้อง
คนดูเขากำลังอินเลยพี่สาวๆหลงเลยเนี่ย
โอ้โหให้ดาว ตกจากฟ้า ให้รักของจริงกับศรราม
โอ้โห โคตรเพราะ สาวๆน่าจะหลงเลยพี่เขาบอกให้พี่ศรรามไปร้องให้ฟังที่บ้านอ่ะ
ธรรมดา เฮ้ย
ดูดิ
มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะครับขึ้นเตียงอะไรเงี้ย
โอ้โห
ฮะ
เสียงสุนีออกลูกไม่ใช่ครับไม่ไม่ใช่ครับ
ไอ้เหี้ยมึงจะเงียบไปไหนวะ
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
โคตรเพราะพี่ศรรามเอาแบบแนวอังกฤษหน่อยพี่เกาหลีอะไรเงี้ย
กลัวคนดู <laughs> เดี๋ยวแบบจะหลงรักกลัวเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอะไร
เดี๋ยวเอาง่ายๆนะเดี๋ยวใน Facebook ในแฟนเพจ K2J อ่ะมันจะมีแต่ชาวต่างชาติเลยในประเด็นอ่ะ
ใช่เหรอพี่
ธรรมดาพวกเกาหลีพวกญี่ปุ่นพวกฝรั่งอะไรนะเขมรแม่มือคนดูเขมร
ไม่มีไม่มีไม่มีเขมรพี่ไม่มีไม่มีใช่ต่อเลยพี่ต่อเลย
ไม่มีนะไม่มีนะ เตรียมหลบลิขสิทธิ์ได้เลยนะมีคนบอก
โอเคพี่ได้ได้โอเค
<laughs>
อ่าเดี๋ยวผมเงียบให้พี่ศรรามร้องละ
อ้าว เอาเอาเพลงเดิมแต่ว่าแบบ
เวอร์ชันใหม่อ่ะเอาเพลงใหม่ดีกว่าพี่
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่าเอาเพลงใหม่ดีกว่า เพลงอะไรดีวะ
Every Time อ่ะพี่
ฮะ
เกาหลีเลยพี่แบบทรงพี่แบบคือหนุ่มเกาหลีเลยอะแบบชัดเลยอะพี่มันก็ต้องแบบแนวนั้นอยู่แล้วอะ
พี่
พี่ศรรามสวัสดีครับพี่สุดหล่อ
พี่
ไอ้นายเดี๋ยวเงียบใจเย็น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใจเย็นให้พี่ศรรามเขาร้องเพลงก่อน
โอเค
เอาเลยพี่
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับเอาเพลงอะไรดีอ่ะ คือสมในเจอไม่ค่อยจะมา
โอ้โหเสียงโคตรหล่อ คิวเทโอป้าปะวะ
อืมเออ เอาเพลงนี้ดีกว่า อ๋อ ว่าไฟไว้อ๋อย คืนนี้ช่วยฟังข้อความหากเป็นเวทไปยามผู้ความหากเป็นแบบใจใจได้นานเธอรู้ว่าเธอต้องการแค่ไหนการเรื่องเรื่องกลางเธอตลอดไปเพียงแค่กล้าเธอเธอตลอดไปเธอเคยรู้ว่าเธอทำนอกใจฉันเอาจะได้ฉันเอาจะได้ฉันเอาจะได้ เป็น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 ตัวจุกก็เป็นตัวจุก แค่จะมีชู้ จะจะจะ จะเป็นกันนางป่าแล้วนอนไปแล้วตามหาที่เคยนอนนอนนอนมาได้ตามมาอ่ะ ไป ไปไหนแต่เธอมันใจใจในตัวของฉัน ใจใจแต่ใจ เราวันวันวันคืนนี้ช่วยส่งข้อความผ่าแต่เน็ตใจยามบูวามตามแต่ตามตาไม่ต่อยนานจะรู้ว่าเธอต้องการแค่ไหน
เฮ้ยเป็นเหี้ย
เธอเดินรักเธอตลอดไป ดูแลให้เธอนอกใจก็ได้รู้ว่าเธอนั้นนอกใจฉันเอาจะได้ฉันเอาจะได้ฉันเอาจะได้อะไร รีวันจึงจะมาจะไปได้ไง ใจเราความมากันแห่งในฉันก็ไป ซากาไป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 มาเดอันเดไปไปมาเดมาเดไปไปมาเน่อ่ะมันเดเดเดเราเดเดก็จะรู้แต่มันเดเดนั่นนั่นนั่นมันเดเดเดฟังฟังว่าฉันไม่ไปไหน มันใจใจในตัวของฉันว่าวันวันคนที่เอาแต่ใจ
โอ้
ใจมันเดือดร้อนคืนนี้เอ่ยส่งข้อความถ้าเป็นเน็ตจะมาวุ่นวามถ้าเพลงปั๊บใจไรไรนั้นเธอรู้ว่าเธอต้องการเป็นไร แล้วกันเธอจะรอดไปเธอดูแลให้เธอบนเข้าใจเราไม่รู้ว่าเธอนั้นนอกใจฉันเอาจะได้ฉันเอาจะได้ฉันเอาจะได้ อืมก็อืม ชมมาอีกแล้วอีกหนึ่งซิงเกิลนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา
เฮ้ยใครเป็นเหี้ยอะไรวะ
โคตรเพราะ
เฮ้ยเพลงนี้อะแม่มึงอะใครวะ
อย่าอย่าอย่าเย็นอันนี้พี่ศรรามเอง
เออไม่ต้องรามเอง
โคตรเพราะอะ
อืม
สาวหลงเต็มเลยอ่ะพี่ดูดิ
ดูดิ ธรรมดาธรรมดาธรรมดา ครับ สวัสดีครับ
ถามถามใครเหยียบหางหมา
<laughs> นั่นดิใครเหยียบหางไอ้ K2J อะไรนะ
ขอบคุณดาวทุกดวงที่ส่งกำลังใจให้พี่ศรรามนะครับทุกคน
เฮ้ยไม่ต้องครับไม่ต้องกรีดการครับทุกคนครับนั่งลงครับอ้าว เฮ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
อยากฟังแบบแนวเกาหลีไงพี่ผู้สาวเขาบอกเนี่ยดูดิเม้นเต็มเลยดูดิ
ผู้สาวเหรอ
ใช่เขาเขาอยากให้พี่แบบร้องเกาหลีอยากให้ไปร้องที่บ้านด้วย
อืม อืม แต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดถ้าว่าผมจะรีบไปดอยไกลกันไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวไอายเป็นคนสมจริงวันถึงวันผมคิดแต่ถึงคนสิ่งจริงจะคงไม่หันมา น้องสาวอยู่ในบอกจี้ได้ไหมเดี๋ยวพี่ไปหาพลันว่าใจกันก้มลาคืน ในห่วงนาทีที่แสนอบอุ่นรอยยิ้มที่ว่าละมุนแต่ว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนมากา ว่าน้องสาวเจ้านั้นชื่ออะไรอายบ่ฮู้สิอาจจะได้เฮ้ยน้องก็เข้ามาลองหา ที่ว่าน้องสาวอายเป็นคนซึ่งจึนวันทั้งวันผมดีแต่ซึ่งคนซึ่งตึงไม่ห้องไม่หันมา อืมแค่นี้พอดีกว่าครับเดี๋ยวเด็กๆของเรา
อะไรวะเสียงหมาตายในท้องเหี้ยโอ้โห
มาใต้มาอืมเฮียใครพิมพ์วะไม่มีนะ
ใช่พี่
อืม ดาว ไม่ต้องกรีดเขาไม่ต้องกรีดเขาตัวเดียว
โคตรเพราะอ่ะร้องได้ไงวะน่ะ สุดจริงสุดจริง
อืม
ดูแบบแล้วสำเนียงแบบโคตรหล่อเสียงแบบเป๊ะอะ
นะเฮ้ยใครวะ
ผมนี่แหละพี่คือแบบ
นะ เด็กๆเขาก็อย่างเงี้ยแหละครับ
สาวๆตอนนี้น่าจะแบบ ตบมือแล้วแบบมีใจพี่กันเยอะเลยอะแก้มแดงอะไรเงี้ยใช่ปะถ้าผม
อืม อุ้ย
ไม่ได้คิดผิดอะไรอะ
ใช่ครับสาวๆเขาแก้มแดงเขาอยากมีอะไรด้วยอ่ะเขาบอกว่าไม่ไหวแล้ว
ขอเพลงเต่างอยค่ะพี่ชายดูดิผู้หญิงอ่ะคนที่ชื่อจี้อ่ะพี่ศรราม
เพราะว่าได้ยิน เฮ้ย ขอไปร้องที่บ้านได้ไหมครับอืม
ร้องอะไรพี่
ฮะ ลองลิ้นไง
ฮะร้องเพลงพี่
ฮะร้องเพลงนี้ Love you Love you
ไหนพี่พี่ศรรามมีซิงเกิลที่จะปิดท้ายก่อนก่อนหยุดร้องเลย
อืมกำลังจะออกซิงเกิลใหม่ครับก็อย่าลืมไปดูกันด้วยแล้ว
ไหนพี่ spoil หน่อยพี่ spoil spoil
ซิงเกิลใหม่ ก็ ไม่ต้อง spoil ดีกว่าเพราะเด็กๆก็น่าจะติดตามมันเยอะเพราะว่า <coughs> ซิงเกิลใหม่ที่จะออกก็คือ รับกับพวกแบบแรปสตาร์ original อะไรเงี้ยแบบ In the Car โรเลตฟูเจ็ดอะไรเงี้ยครับ
เหมือนหล่อ
เฮ้ยใครบอกกูวะเหมือนล่ออะไร อืมก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ คือเดี๋ยวจะออกซิงเกิลใหม่แล้วอ่ะ อืม
โอ้ยเสียงหล่อเกิน
อืมทำงาน
อุ้ย
เฮ้ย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 เสียงเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยไก่บ้าน
เอ้ยไก่บ้างไก่มันอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก็บไก่หน่อยครับเก็บไก่หน่อยเฮ้ย
ไก่บ้านผมหลุดพี่ขอโทษ
เดี๋ยวจะ
เย้ย
เดี๋ยวก็อยู่ในหม้อหรอกโอ้ย
อืมโอเคเดี๋ยวจัดซิงเกิลต่องไว้ให้สักทีหนึ่งแล้วกันนะครับ อืม one two อ๋อ เช็คกับไมค์เช็คกับไมค์ and the microphone
อย่า
อืมฮัลโหล
<laughs> มึงมาแล้วเนี่ย
อ่า yeah อ่า yeah
เฮ้ย
อ่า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 
มายังพี่เอาดิ
ตาดาดาดาตาตาดาดาดาตาตาตาดาดา
อุ้ยเฮ้ยโคตรเป๊ะ
เพื่อนตาตาดาดาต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 า
อี เขาเสียงยังได้
ตาดา อ่าอ่า ดาวละครนครนายอ๋อน้องคอยนครไอ้น้า น้อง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  ต่างง่ายอ้าวต่างง่ายต่าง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 ง่าย
เอาต่อดิพี่ศรรามใคร
ใครวะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มึงจะตบหาแม่มึงเหรอมุกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ตลกไหมไอ้เหี้ย
เอาต่อพี่ศรรามสาวๆเขากำลังอินเลยพี่ตอนเนี้ยเขาโบกมือแบบ
อินแม่มึงอะอินอะเอา
ชูไฟพี่อะ
ไม่แล้วใครใครด่าใครด่าแม่พี่พี่สุนี
แล้ว เว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่น้องไม่น้อง
คอเลย
พี่ศรรามพี่เจ็บปะเนี่ย
ใครเป็นไอ้อะไรวะ
ไม่พี่ไอ้นี่ผมขำลุงข้างบ้านมันต่อยกัน ลุงสุนีกับใครไม่รู้นะ
ฮะ
ไม่เขาชื่อนี้จริงๆให้ผมทำไงล่ะ
กับป้านก
เหี้ย
ลุงสุนีกับอี
พี่สุนีมีลุงผมอยากคุยด้วย
ไปรับยาช่องห้าไอ้สัตว์ไปรับยาช่องห้ามึง
มึงไปรับยาต้องต้น มึงไม่ต้องมาพูดเยอะหรอกไอ้ ต่อยปาก แกทำเงือกนี่นะกับเปี้ย
เออพี่
เฮ้ย อะไรอ่ะรักพี่
พี่ศรรามมีคนอยากคุยด้วย
รักพี่สุนีนะคะดูดิผู้หญิงอ่ะ
เราเรา
เออเฮ้ย
พี่ศรรามดูดิ
อืม
สงสัยเขาเขาเขารักแม่ยายแน่เลยพี่ศรราม
ครับ
เออ
โอ้โห
ตัวนี้
ได้เหรอ
แสงเนี่ยเขาเม้นเนี่ย
อ่าอืม
เขาเม้นผมไม่รู้เรื่องนะนี่ผู้หญิงเม้นนี่
เออทำยา
เออแต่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 
โคตรเพราะสุดจริง